ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือลับคมได้ง่ายนะครับ การลับคมเราก็ วางมีด แนบกับหินนะครับ เสร็จแล้วก็กระดกมีดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็รับเอาเฉพาะส่วนปลายนะครับ รับเอาเฉพาะส่วนปลาย ด้วยคุณสมบัติของการ สับฟันที่ตรงเนี่ยครับ แน่นอนว่าการสับไม้ลักษณะตรงๆเนี่ยแรงต้านไม้มันจะมากนะครับ แรงต้านไม้มันจะมาก ทีนี้ พอมีเรื่องของแรงต้านเข้ามานะครับ ก็จะมีการแก้ปัญหาโดยการ ทำให้แก้มคมบางลงนะครับทำให้มีดบางลง ทีนี้พอทำให้มีดบางลงปุ๊บปัญหาก็ตามมาอีก เมื่อมีดบางลงความแข็งแรงของมีดก็น้อยลงตามไปด้วยนะครับ เมื่อความแข็งของมีดน้อยลง แต่ยังจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มีดบางอยู่ ก็จะมีในส่วนของเรื่องการหาเหล็ก เบอร์ที่สูงๆขึ้นไปเข้ามาแทนที่นะครับ เมื่อ มีการนำเหล็กมาทำนะครับ มีการนำเหล็กมาทำดึงศักยภาพของเหล็กออกมา ถึงที่สุดแล้วนะครับ ถึงที่สุดในที่นี้หมายถึง เหล็กเบอร์นั้นๆ อบชุบตามระบบ โลหะวิทยานะครับ ตามกระบวนการตมโลหะวิทยาบวกกับเชิงเทคนิค ประสบการณ์ของแต่ละช่างนะครับ บวกเข้าไป บวกด้วยเครื่องมืออันทันสมัยนะครับ มีเครื่องวัดที่เป็นดิจิตอลนะครับ วัดค่าได้แน่นอนชัวร์นะครับ ยังดึงศักยภาพมีดออกมา ยังตอบโจทย์งานนั้นๆไม่ได้ นะครับ ก็จะมีการ เปลี่ยนเบอร์เหล็กนะครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนเบอร์เหล็กปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ 1 ต้นทุนทรัพยากรนะครับ หลายๆอย่างก็ตามมา และที่สำคัญก็คือราคาก็จะตามมาด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นลักษณะของการ ทำมีดนะครับทำมีดแบบ เรียกว่า ซึ่งเป็นกระบวนการของการ ทำมีดนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งเกรดต่ำเกรดสูงทำไมมีดเล่มนี้ถึงราคาถูกทั้งที่เหล็กชนิดเดียวกันทำไมเล่มนี้ถึงราคาแพงนะครับ เพราะปัจจัยมันมาจากตรงนี้นะครับ ทีนี้คม ต่อไปนะครับ คมต่อไปก็คือ คมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ในที่นี้ผมจะไม่พูดถึง ไอ้ตัว convex ที่เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ เพราะ convex ที่เท่ากันทั้งสองข้างมันก็จะคล้ายๆกับ คม standard เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีสันตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ลักษณะการทำงาน แรงต้านก็จะน้อยขึ้นมาหน่อยนะครับ น้อยขึ้นมากว่า ในที่นี้หมายถึงผมหมายถึง ถ้าแก้มคมส่วนนี้เท่ากันนะครับ แก้มคมส่วนหนึ่งเท่ากัน อันนึงทำ convex แบบโบราณสองข้างเท่ากันเป็นคมกลีบบัวนะครับ อีกอันนึง ทำแบบ V แล้วก็มี V เล็กๆนะครับ การใช้งานจะใกล้เคียงกันนะครับการใช้งานจะใกล้เคียงกันแต่ไอตัวที่ไม่มีสันเนี่ยแรงต้านมันจะน้อยกว่านะครับแรงต้านมันก็จะน้อยกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองคมทั้งสองชนิดนี้ต้องการแก้มบางเหมือนกันนะครับต้องการแก้มบางเหมือนกัน ต่อไป ก็จะมาถึงไอตัว แบ่งซ้ายขวานะครับ ตัวแบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับตัวแบ่งซ้ายแบ่งขวามันก็จะมา คล้ายกับคล้ายนะครับมันจะมาคล้ายๆกับคมสิ่วนะครับคล้ายๆกับคมสิ่วเพียงแต่ว่าไอ้คมสิ่วเนี่ย คมมันอยู่ติดริมด้านนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นมีดนะครับคมมันอยู่ตรงกลางนะครับ และทีนี้ตรงนี้จะไม่มีสันนะครับตรงนี้จะค่อยๆ slope ลงไปนะครับ ค่อยๆ slope ลงไป ทีนี้พอเราฟันปุ๊บไอ้ตัวเมื่อกี้เวลาเราฟันลงตรงๆใช่ไหมครับเวลาเราฟันลงตรงๆปุ๊บมันจะเกิด ลักษณะของการตอกลิ่มแล้วก็ทำให้ ส่วนที่โดนตัดนะครับ ดันออกด้านข้างทั้งสองข้างเท่าๆกันนะครับ ในกรณีที่ไม่มีทางไปครับไม่มีทางไปก็คือฟันลงอัดลงตรงกลางไม้ซึ่งไม่ใช่ในส่วนของปลายไม้นะครับถ้าสมมุติเราฟันอัดลงตรงนี้ปุ๊บ ความหนาแน่นด้านนี้มากความหนาแน่นด้านนี้น้อยไม้ฝั่งนี้จะเป็นตัวฉีกนะครับฉีกกระเด็นออกนะครับถ้าสมมุติว่า ฟันอัดลงตรงกลางปุ๊บนะครับ ถ้าฟันไม่แรง มีดจะกระดอนขึ้นนะครับ ถ้าฟันไม่แรงมีดจะกระดอนขึ้น ถ้าฟันแรงตัวนี้ฉีกไม่ได้ตัวนี้ฉีกไม่ได้ จะเกิดเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีดติดนะครับ มีดติดเพราะว่ามันระบายขี้ไม่ออกนะครับมันมีส่วนไหนที่จะสามารถที่จะระบายออกได้ มันก็จะมีดก็จะติดอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะมันเป็นลักษณะของการคล้ายๆการตอกลิ่มนะครับ พอมาถึงคมนี้นะครับ พอมาถึงคมนี้จุดเด่นของมันก็คือ มันมีคมอยู่แทบจะเป็นด้านข้างใช่ไหมครับ และทีนี้เวลาเราจะใช้งาน นะครับ จะเห็นว่ายอดคม มันแตะอยู่ที่ผิวงานแล้วพร้อมที่จะตัดแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะบิดไปเท่าไหร่นะครับ บิดไปองศาไหนนะครับ ยอดคมก็ยังจิกอยู่ที่ผิวงานนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจึงสามารถที่จะตัดในลักษณะเอียงๆได้นะครับ ในลักษณะเอียงเอียงมากๆได้นะครับเอียงมากๆได้ซึ่งมันจะต่างจากตัวนี้นะครับ มันจะต่างจากตัวนี้ ตัวนี้พอเอียงมากๆคมเข้าไม่ถึงเห็นไหมครับเอียงมากๆคมเข้าไม่ถึง ต้องดันลงมานะครับดันลงมาคมถึงถึงนะครับดมลงมา ต้องดันลงมาคมถึงจะถึงจุดที่เราจะฟันนะครับเพราะฉะนั้นไองานถากตัวนี้จึงทำได้ค่อนข้างลำบาก ซึ่งต่างจากตัวนี้นะครับต่างจากตัวนี้ตัวนี้จะทำงานถากง่ายกว่านะครับ และทีนี้